สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องพบกันวันพุธที่ 20 เมษายน 2022 นะครับวันนี้ เราก็ อยู่ในบรรยากาศปัสกาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เราจะนำบทเทศปัสกาของนักเทศในสมัยโบราณได้พูดถึงปัสกาเนี่ยมา แบ่งปันกันนะครับในหัวข้อบอกว่าคริสตเจ้าทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งการกลับคืนชีพและชีวิต มีแง่มุมต่างๆที่ผู้คนในสมัยต่างๆแล้วก็พูดถึง ปัสกาในความเชื่อในความศรัทธาของเขานะครับและเราก็ได้ คิดพิจารณาต่างๆเพื่อระลึกถึงความรักของพระองค์นะครับวันนี้มีเขียนไว้ดังนี้ก็บอกว่า นักบุญเปาโลมีความชื่นชมยินดีมากเมื่อทราบว่ามนุษยชาติได้รับสุขภาพฝ่ายจิตกลับคืนมาท่านกล่าวว่าความตายได้เข้ามาในโลกโดยทางอาดัมฉันใด โดยทางพระคริสตเจ้าโลกได้รับความรอดคืนมาฉันนั้นอีกตอนหนึ่งท่านกล่าวว่า มนุษย์คนแรกเกิดจากดินก็อยู่ฝ่ายแผ่นดิน มนุษย์คนที่สองเกิดจากสวรรค์ก็อยู่ฝ่ายสวรรค์ท่านนักบุญเปาโลยังกล่าวต่อไปว่า เราได้เกิดมาตามรูปแบบมนุษย์โลก กล่าวคือตามรูปแบบของคนเก่าซึ่งอยู่ในบาป บัดนี้เราเกิดใหม่ตามรูปแบบของผู้ที่มาจากสวรรค์คือในธรรมชาติมนุษย์ที่ได้รับการยกขึ้น รับการไถ่รับการชดเชย รับการชำระให้บริสุทธิ์ในพระคริสต์เจ้าเราต้องยึดมั่นในความรอดที่เราได้รับ นักบุญเปาโลยังกล่าวอีกว่าพระคริสต์เจ้าทรงเป็นผลแรก พระองค์ทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งการกลับคืนชีพและชีวิตผู้ที่เป็นของพระคริสต์เจ้าจะติดตามพระองค์ ต้องถือตามแบบอย่างความบริสุทธิ์ของพระองค์จึงจะมีความหวังอย่างแน่นอนในการกลับคืนชีพและรับสิริรุ่งโรจน์ที่ได้ทรงสัญญาไว้ในสวรรค์กับพระองค์ พระคริสต์เจ้าเองได้ตรัสไว้ในพระวรสารว่า ใครติดตามเราจะไม่พินาศแต่จะผ่านจากความตายเข้าสู่ชีวิต ดังนั้น พระทรมานของพระผู้ไถ่จึงเป็นความรอดของมนุษยชาติสาเหตุที่พระองค์ ทรงพอพระทัยสิ้นพระชนม์เพื่อเราก็เพราะ ทรงมีพระประสงค์ให้เราผู้เชื่อในพระองค์มีชีวิตนิรันดร์ เมื่อถึงเวลากำหนดพระองค์ได้ทรงพอพระทัยกลับเป็นเหมือนเรา เพื่อให้เราสามารถรับนิรันดรภาพเป็นมรดกตามพระสัญญาและเจริญชีวิตกับพระองค์ตลอดกาล ครับพี่น้องวันนี้ก็เปาโลก็อธิบาย ชัดเจนเหมือนกันนะครับใน ความรอดของเราพระคริสต์เจ้าเป็นต้นกำเนิด และ เป็นกำเนิดแห่งการกลับคืนชีพแล้วก็เป็นชีวิตใช่ไหมท่านนักบุญเปาโลก็นำ ความคิดนำเอาความเชื่อนำเอาความ รักของพระเป็นเจ้ามาอธิบายให้กับ พวกเราได้ฟังในวันนี้ก็เธอพูดใช่ไหมบอกว่า มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินก็เป็นดินมนุษย์คนที่สองคือพระเยซูเจ้ามาจากสวรรค์ ก็จะอยู่ฝ่ายสวรรค์แล้วก็บอกว่า เราตาย เพราะมนุษย์คนหนึ่งสันใดคืออาดัมที่ทำผิดเราก็ทราบแล้วเราก็มีความผิดมีบาปมีอะไรต่างๆและเป็นองค์พระเยซูเจ้าที่เสด็จมาก็มนุษย์คนที่สองคือองค์พระเยซูเจ้าเสด็จมานี่ก็มายกเราขึ้นจากบาปจากความผิดต่างๆและทำให้เรามีชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเวลาเดียวกันพระเยซูเจ้าพระองค์บอกไว้ในพระวรสารในวันนี้ที่เรา ได้ฟังมีท่อนหนึ่งที่บอกใช่ไหมใครตามเราจะไม่พินาศจะผ่านจากความตายเข้าสู่ชีวิตใครตามเราผู้ที่ตามติดตามพระเยซูก็คือคนที่ ประพฤติปฏิบัติตนตามสิ่งที่พระองค์บอกที่ทรงสอนนั่นก็คือ มีความรักที่จะ เลื่อมใสศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้า และ มีความรักต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้าง เพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ด้วยการรู้จักที่จะ ทำดีรู้จักที่จะดูแลรู้จักที่จะช่วยเหลือรู้จักที่จะบรรเทาใจ แล้วก็ ทำให้เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างนั้น ได้มีความสุขได้มีความ ชื่นชมยินดี ความสุขและความชื่นชมยินดีนั้นก็คือ อันสืบเนื่องมาจากการที่จะได้รู้จักกับความรักของพระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์นั่นเองเหมือนกับที่เราบอกว่าเราได้รับ พระสิริรุ่งโรจน์รับความรักจากพระองค์เราก็ต้องนำเอาความรักความชื่นชมยินดีนี้ไปยังเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราที่มีในแต่ละวันในฐานะเป็นคริสตชนก็คือหน้าที่ของการที่เราจะต้อง ยืนยันหน้าที่ของเราต้องนำพระเยซูเจ้านั้นไปยังผู้อื่นที่อยู่รอบข้างเราให้รู้จักความรักของพระองค์รู้จักการเจริญชีวิต ที่จะได้รับ ชีวิตนิรันดรพร้อมกับพระองค์นั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนก็ทราบดีนะครับว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เป็นอีกวันหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะได้ทำหน้าที่ของเราด้วยการอยู่ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องจะเป็นใครที่ไหนก็ตามนั้นเราก็จะสามารถที่จะทำให้ผู้อื่นนั้นรู้จักรักและรู้จักที่จะเข้าใจถึงความ รักของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ต่อเราทุกคนได้นะครับนี่ก็สิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันปฏิบัตินะครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีนะครับก็เป็นสิ่งที่ เราทุกคนรับมอบหมายจากพระเป็นเจ้าในหน้าที่ของการเป็นประกาศกหน้าที่ของการเป็น ผู้ที่ต้องนำเอาพระองค์ไปยังผู้อื่นนะครับไปยังผู้ที่ รอคอยที่จะรู้จักความรักของพระองค์นะครับวันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ